สวัสดีค่ะ ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้ก็แอบส่องดูแป้งร่ำนะคะ ยามเช้า วันนี้นางแอบหลบอยู่ข้างโคนไม้นะคะ FC นางจะไปหลบหลบหากินหญ้าอยู่ริมฝั่งข้างโพนทางนู้นนะคะ แม่ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนางเลยตอนเช้านะคะ ตื่นมาก็สงสัยว่า เอ๊ะ แป้งร่ำหายไปไหนวะนะคะ นึกว่าแป้งร่ำเชือกหลุดหนีไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ แต่ที่ไหนได้นะคะ เชือกไม่ได้หลุดนะคะ นางแอบกินหญ้าอยู่ข้างโพนนะคะ ตรงข้างโพนไม้นะคะ ริมฝั่งนู้น ก็เลยมองไม่เห็นนางนะคะ เพราะเชือกนางมันยาวนะคะ นางสามารถเดินอ้อมได้นะคะ เดินได้ไปทั่วเลยนะคะ เชือกยาวๆนะคะ เวลานางเดินกลับมาถึงฝั่งนี้เลยนะคะ ฝั่งหน้าบ้านเลยนะคะ เชือกมันยาว ดูพ่อเดินแอบไปดูแล้วนะคะ กลัวเชือกนางจะเกี่ยวโคนไม้ ให้พ่อเดินไปดู ว่าเชือกนางจะพันกับอะไรไหมนะคะ นางเดินได้สะดวกไหมนะคะ พ่อแอบเดินไปดูแล้ว รอดูนางจะมีปฏิกิริยายังไงเมื่อพ่อเดินไปหา นางหยุดชะงักเลยนะคะ นางไม่กินหญ้าเลยค่ะ FC นางนึกว่าพ่อไปหยอกนางนะน่ะ นานไม่ยอมกินหญ้าเลยทีเนี้ย นึกว่าพ่อไปหยอกแล้ว เป็นเรื่องแล้วทีเนี้ยเป็นเรื่องแล้วค่ะ FC เอ้ย นางคิดว่าพ่อไปรับนางเข้าบ้านนะน่ะ โธ่แป้งร่ำเอ้ยนะ <laughs> เดินดุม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 ออกหน้าพ่อเลยน่ะ เดินไม่หันหลังเลย ไม่มองพ่อเลย นางคิดว่าพ่อไปรับนางเข้าบ้าน ดูสิน่ะ ที่ไหนได้นะลูก ยังไม่ถึง10 โมงเช้าเลยลูก เหลือเวลาอีกตั้ง2 ชั่วโมง โถแป้งร่ำเอ๋ย ดูสิ ดูสิ เดินดุ่มๆจะเข้าบ้านอย่างเดียว นึกว่าพ่อไปรับค่ะ FC เพิ่งจะได้ยังไม่ถึง10 โมงเช้าเลยนะคะเนี่ย เพิ่งจะ9 โมงกว่าๆเองนะคะ ยังไม่ถึง10 โมงเช้าเลย ยังไม่ถึงเวลาเที่ยงเลย นางนึกว่าพ่อไปรับนางเข้าบ้านแล้วนะคะ แป้งร่ำเอ้ย เห็นหน้าพ่อทีไรก็นึกว่าพ่อไปรับเข้าบ้านทุกทีเลยเนาะลูก นึกว่าพ่อจะไปตามหนูมากินผลไม้นะเนี่ย โอ้ ดูเวลามั่งสิลูกเอ๋ย ตะวันยังไม่ตรงหัวเลยลูก นั่นน่ะ ไม่ยอม ไม่ยอม จะเข้าบ้านกับพ่ออย่างเดียวไม่ยอมกินหญ้าแล้ว ดีใจหมดนึกว่าพ่อไปรับหนูมากินผลไม้ใช่ไหมลูก ที่ไหนได้พ่อเป็นห่วงนึกว่าเชือกหนูจะไปพันกับอะไร พ่อก็เดินไปดูเชือกหนูเฉยๆลูก กลายเป็นว่าพ่อไปทำให้หนูเสียสมาธิในการกินหญ้านะเนี่ย เป็นกังวลแล้วทีเนี้ยแป้งร่ำไม่ยอมกินหญ้าแล้วนะคะ แป้งร่ำห่วงจะเข้าบ้านกับพ่ออย่างเดียวเลย เอาไงดีล่ะทีนี้ พ่อจะรับผิดชอบยังไงทีเนี้ยแป้งร่ำไม่กินหญ้าแล้ว ห่วงเข้าบ้านอย่างเดียวแล้ว นั่นน่ะ <laughs> นางนึกว่าพ่อไปรับนางเข้าบ้านนะคะ โอ้ย เสียความรู้สึกของแป้งร่ำเลยนะเนี่ย แป้งร่ำเสียความรู้สึกแล้วนะพ่อ เอาไงดี ชดเชยแอปเปิลให้หนูเลยวันนี้ ต้องชดเชยแอปเปิลไว้ให้นางแล้วล่ะค่ะ เสียความรู้สึกของนางแล้วนะคะ นั่นน่ะ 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 ตามต้อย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  คงจะเสียใจไม่น้อยเลยนะเห็นพ่อไปนึกว่าพ่อไปรับที่ไหนได้ พ่อไม่ได้ไปรับหนู วันนี้ต้องชดเชยผลไม้ให้หนูเยอะๆนะพ่อ ปลอบใจนางนะคะ ไม่ยอมกินหญ้าแล้วทีนี้ยืนมองพ่ออย่างเดียวแล้ว หนูเสียความรู้สึกแล้ว นั่นน่ะ กระวนกระวายใจแล้วทีเนี้ย เป็นเรื่องแล้วพ่อเอ้ย นั่นน่ะ น่าสงสารนางนะคะ ก็เหมือนเด็กเสียความรู้สึกเนาะ เวลาที่พ่อแม่จะพาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยในวัยเด็กอะ เราก็ดีใจดีใจว่าพ่อแม่จะพาไปเที่ยวไปดูหนังอย่างเงี้ยค่ะ มีหนังกลางแปลงมา ฉายหนังอยู่กลางหมู่บ้านอย่างเงี้ย เราก็อาบน้ำแต่งตัวรอตั้งแต่หัวค่ำเลย ตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดินนะคะ แต่พอถึงค่ำแล้วพ่อกับแม่บอกว่าไม่พาไปดูหนังนะคะ โอ้โห ทีเนี้ยเสียความรู้สึก นอนร้องไห้3วัน3คืนนะคะ โกรธพ่อกับแม่นะคะ ไม่พูดไม่คุยไม่กินข้าวเลยนะคะ พ่อกับแม่ไม่ยอมพาไปดูหนังกลางแปลงนะคะ FC งอนจริงๆค่ะ ข้าวน้ำไม่กินเลย ข้าวเย็นก็ไม่กิน ข้าวเช้าก็ไม่กินนะคะ โรงเรียนก็ไม่ไปด้วยนะคะ งอนงอนงอน นี่แหละความรู้สึกของเด็กที่เสียความรู้สึกนะคะ แป้งร่ำก็เป็นอย่างนั้นแหละ สงสัยนางก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะ งอนแล้วน่ะ งอนแล้ว ยืนหน้าเง้าหน้างอไม่ยอมกินหญ้าแล้ว มาลุ้นดูกันนะคะ คุณแม่แม่ FC ทั่วโลกนะคะ มาลุ้นดูว่า แป้งร่ำจะงอนพ่อขนาดไหน นางจะกินหญ้าไหม หรือว่านางจะยืนเหม่อลอยมองพ่ออย่างเดียวไม่ยอมกินหญ้านะคะ ถ้ายืนมองพ่ออย่างเดียวนะคะ รอพ่อไปรับอย่างเดียวแปลว่านางงอนแล้วไม่กินหญ้าแล้ว จะรอให้พ่อเอาเข้าบ้านอย่างเดียว จะไม่กินหญ้าเลยนะคะ ถ้านางงอนแล้วนะคะ ก็รอลุ้นดูเป็นกำลังใจให้นางด้วยนะคะกำลังใจให้แป้งร่ำด้วยค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจช่วยลุงป้าสนับสนุนสินค้าลุงป้านะคะ ทางไลน์แอด TP Skin Official หรือโทรที่เบอร์ 0927947526 สั่งในนามช่องภูผาชัยใจสารนะคะ กราบขอบคุณ FC ทั่วโลกที่เมตตาขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะ กราบสวัสดีค่ะ ก็ฝากดูแป้งร่ำด้วยนะคะ นางกำลังงอนพ่อนะคะ พ่อไม่พานางเข้าบ้านนะคะ ยังไม่ถึงเวลาใกล้เที่ยงเลยนะคะ เพิ่งจะ9 โมงกว่าๆค่ะ แต่นางเข้าใจผิดนึกว่าพ่อไปรับนางนะคะ สุดท้ายแล้วก็ พ่อก็ไม่รับนางเข้าบ้าน นางก็ยืนเหม่อยืนงอนอยู่นั่นแหละ ให้คุณแม่แม่ FC เป็นกำลังใจให้นางด้วยนะคะ อย่างอนนานนะลูก